สวัสดีครับค่ะทุกคน เช้าวันศุกร์ที่ สิบเจ็ด ตุลาคม เวลา เจ็ดนาฬิกาสามสิบ นาที เรามีเกมสำคัญในศึกบราซิลเซเรียอา ฟลูมิเนนเซ่เปิดบ้านพบชูเวนตูเด้ ตอนท้าย ผมดิฉันจะฝากผลคาดการณ์ให้แฟนบอลทุกคนครับ ค่ะ เจ้าบ้านฟลูมิเนนเซ่ภายใต้การคุมทีมของหลุยส์ซูเบลเดีย มีข่าวดีเมื่อเกวินเซนาพ้นโทษแบนกลับมา แต่ยังขาดกุสตาโวโนนาโตและกานโซที่ไม่ฟิต เกมนี้จะใช้จอห์นเคนเนดีเป็นหน้าเป้า มีอากุสติน กานอบบิโอ ลูเซียโน อากอสตา และมาโกสเกโน คอยปั้นเกมแดนหน้า ส่วนกลางและแนวรับก็จัดชุดใหญ่ลงครบ ฝั่งชูเวนตูเด้ของเตียโก กาปินี ฟอร์มช่วงหลังไม่ดีนัก แถมขาดผู้เล่นหลักอย่างวิลเกอร์ อังเคล และโรดริโกแซมที่ติดโทษแบน เกมนี้จะส่งอีกอฟอร์มิกา จิลแบโต จูเนีย และเอนิโอ ซานโตสเป็น สามประสานแนวรุก แต่การมาเยือนมาราคาน่าถือว่าเป็นงานหนักจริงๆ ฟลูมิเนนเซ่ต้องการแต้มเพื่อการันตีสิทธิ์ลุยโกปาลีเบรตาดอเรส ส่วนชูเวนตูเด้กำลังหนีตกชั้น มองแล้วเจ้าบ้านเหนือกว่าทั้งสภาพทีมและแรงจูงใจ ผลคาดการณ์ฟลูมิเนนเซ่ชนะชูเวนตูเด้หนึ่งต่อศูนย์